เอสาหังพันเต สุจิระปรินิบุตัมปิ ตังภะคะวันตังสรณังกัจฉามิ ธัมมันจะภิกขุสังฆัญจะ ละเพยาหังพันเต ตัสสะภะคะวะโต ธัมมวินเยปบัจจัง ละเพยังอุปสัมปดัง ดุติยัมปาหังพันเต สุจิระปรินิบุตัมปิ ตังภะคะวันตังสรณังกัจฉามิ ธัมมันจะภิกขุสังฆัญจะ ละเพยาหังพันเต ตัสสะภะคะวะโต ธัมมวินเยปบัจจัง ละเพยังอุปสัมปดังตติยัมปาหังพันเต สุจิระปรินิบุตัมปิ ตังภะคะวันตังสรณังกัจฉามิ ธัมมันจะภิกขุสังฆัญจะ ละเพยาหังพันเต ตัสสะ ภะคะวะโต ธัมมวินเยปบัจจัง ละเพยังอุปสัมปดัง อหังพันเตปบัจจังยาจามิ อิมานิกาสายานิวัฏฐานิกเหตวาปบาเจทะมังพันเต อนุกัมปังอุปาดายะ ดุติยัมปิอหังพันเตปบัจจังยาจามิ อิมานิกาสายานิวัฏฐานิกเหตวาปบาเจทะมังพันเต อนุกัมปังอุปาดายะตติยัมปิอหังพันเตปบัจจังยาจามิ อิมานิกาสายานิวัฏฐานิกเหตวาปบาเจทะมังพันเต อนุกัมปังอุปาดายะ
ต่อไปจะเป็นการสอนสัจจะปัญจกกรรมฐาน เกสา
เกสา
โลมา
โลมา
นาคา
นะคา
ดันตา
ดันตา
ตะโจ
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 ดันตา
ดันตา
นาคา
นะคา
โลมา
โลมา
เกสา
เกสา
ต่อไปจะเป็นการขอบรรพชาให้เปล่งวาจาขอสรณะและขอศีล
อหังพันเต สรณสีลังยาจามิ ดุติยัมปิอหังพันเต สรณสีลังยาจามิตติยัมปิอหังพันเต สรณสีลังยาจามิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เอวังวะเดหิ
อามะพันเต
บุตดังสรณังกัจฉามิ
บุตทังสรณังกัจฉามิ
ธัมมังสรณังกัจฉามิ
ธัมมังสรณังกัจฉามิ
สังฆังสรณังกัจฉามิ
สังฆังสรณังกัจฉามิ
ดุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิ
ดุติยัมปิบุตทังสรณังกัจฉามิ
ดุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิ
ดุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิ
ดุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ
ดุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิ
ตติยัมปิบุตทังสรณังกัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ
ติสรณะกัมมนังนิทิตัง
อามะพันเต
ปานาติปาตาเวรมณี
ปาโนติปาตาเวรมณี
อดินนาดานาเวรมณี
อดินนาดานาเวรมณี
อะบระหมจริยาเวรมณี
อะบระหมจริยาเวรมณี
มุสาวาดาเวรมณี
มุสาวาดาเวรมณี
สุราเมรยมัจจปมาดัฏฐานาเวรมณี
สุราเมรยมัจจปมาดัฏฐานาเวรมณี
วิการโภจนาเวรมณี
วิกาลโภชนาเวรมณี
นัจจคีตวาดิตวิสุกดัสนาเวรมณี
นัจจกีตวาดิตวิสุกดัสนา เวรมณี
อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมโนย
อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณี
จาตะรูปะรัชตะปฏิกหนาเวรมโนย
จาตะรูปะรัจตะปฏิกหนา เวรมณี
อิมานิดัสสะสิกขาปดานิสมานิยามิ
อิมานิดัสสะสิกขาปดานิสมาดิยามิ อิมานิดัสสะสิกขาปดานิสมาดิยามิ อิมานิดัสสะสิกขาปดานิสมาดิยามิ
ต่อไปสามเณรพึงขอนิสัย
อหังพันเตนิสยังยาจามิ ดุติยัมปิอหังพันเตนิสยังยาจามิตติยัมปิอหังพันเตนิสยังยาจามิ อุปชายโยเมพันเตโหหิ อุปชายโยเมพันเตโหหิ อุปชายโยเมพันเตโหหิ
โอปายิกัง
สาธุพันเต
ปฏิรูปัง
สาธุพันเต
ปาสาดิเกนะสัมปาเดหิ
สาธุพันเต อัจจตเกดานิเทโร ไมหังภาโร อหัมปิเทระสะภาโร อัจจตเกดานิเทโร ไมหังภาโร อหัมปิเทระสะภาโร อัจจตเกดานิเทโร ไมหังภาโร อหัมปิเทระสะภาโร
ต่อไปท่านจะถามหาอัฐบริขารอายันเตปัตโต
อามะพันเต
อายังสังคาติ
อามะพันเต
อายังอุตราสังโฆ
อามะพันเต
อายังอันตรวาสโก
อามะพันเต
ต่อไปจะถามอันตรายิกธรรมกุฏทัง
นัตถิพันเต
กันโด
นัตถิพันเต
กิลาโซ
นัตถิพันเต
โซโซ
นัตถิพันเต
อัปมาโร
นัตถิพันเต
มนุโสสิ
อามะพันเต
ปุริโสสิ
อามะพันเต
ปุชิโสสิ
อามะพันเต
อนะโนสิ
อามะพันเต
นสิราชพโด
อามะพันเต
อนุญญาโตสิมาตาปิตุหิ
อามะพันเต
ปริปุณณวิสติวโสสิ
อามะพันเต
ปริปุณันเตปตะจีวรัง
อามะพันเต
กินนาโมสิ
อหังพันเต ญาณวีโรนามะ
โกนามเตอุปชายโย
อุปชายโยเมพันเตอายสมา สุภวังโสนามะ
ต่อไปจะเป็นการกล่าวคำขออุปสมบท
สังฆัมพันเต อุปสัมปดังยาจามิ อุลลุมปตุมังพันเต สังโฆ อนุกัมปังอุปาดายะ ดุติยัมปิพันเต สังฆังอุปสัมปดังยาจามิ อุลลุมปตุมังพันเต สังโฆ อนุกัมปังอุปาดายะ ตติยัมปิพันเต สังฆังอุปสัมปดังยาจามิ อุลลุมปตุมังพันเต สังโฆ อนุกัมปังอุปาดายะ
ครับ